ตอน 7 โมงเช้าร้องไห้เอามือปิดหน้าแบบ <gasps> เราไปเมืองไทยไม่ได้แล้วเราไปไม่ได้แล้ว เราไปไม่ได้ขึ้นไปข้างบนแหละทุกคนแหม่มร้องไห้หนักมากเลยคือเหมือนกับว่า เพิ่งเก็ตน่ะ เพิ่งเก็ตเพิ่งรู้สึกตัวว่านี่คือความจริงอะ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ทำไมเสียงอ่อยๆเหนื่อยๆมีเรื่องอะไรจะมาเล่าเพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ เป็นอะไรนะเวลาจะเดินทางกลับเมืองไทยทุกทีเลยจะต้อง มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเลยนะคะ ครั้งที่แล้วก็เหมือนกันจองตั๋วจ่ายเงินจองโรงแรมอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว Thailand Pass อะไรทุกอย่างเลยนะแล้วตอนนั้นเนี่ยเขายังต้องกักตัวกันอยู่นะคะก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว ก็ประมาณไม่กี่วันก่อนบินน่ะ ลุงก็บอกว่า ไม่ไปละ คือตอนนั้นแหม่มเตรียมของพร้อมมากเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้บินของฝากก็พร้อมทุกอย่างพร้อมหมด แล้วอยู่มา ลุงก็บอกว่า ไม่ไปละ ฉันคิดว่าฉันทำไม่ได้ นั่งเครื่อง10 กว่าชั่วโมงฉันคิดว่าฉันทำไม่ได้ ฉันอั้นไม่ได้ เวลาฉันจะเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะฉันอั้นไม่ได้ โอเค แหม่มก็โอเค ตอนนั้นก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากนะไม่ไปก็ไม่ไป แล้วก็โทรไปถามเอเจนซี่ว่าจะยกเลิกตั๋วเขาก็บอกไม่ต้องยกเลิกพี่ เลื่อนไปได้อะโอเคเลื่อนแบบไม่มีกำหนด แล้วก็มาถึงณวันนี้นะพร้อมทุกอย่างแล้วเสื้อผ้าอะไรเอาออกมาจัด ทั้งของลุงและของแหม่มแกก็เตรียมพร้อมหมดแล้วเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยแหม่มใช้เวลาทั้งวันเลยตั้งแต่ทั้งวันเวอร์ไปหลังเลิกงานก็คือกลับมาถึงบ้านบ่ายโมง ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง6 โมงเย็น แหม่มนั่งอยู่กับลุง แล้วก็พยายามพูดให้แกจำได้ให้แกเข้าใจว่าเราจะไปไหน ตอนที่เราซื้อตั๋วเราจองโรงแรมเนี่ย แกรับรู้แกเข้าใจแกตื่นเต้นแกดีใจโอ้ฉันจะไปโรงแรมนี้โอเคปกติฉันไม่อยากไปแล้วป่าตองฉันไม่ชอบ คนเยอะนู่นนี่นั่น แต่พอบอกเยอะๆว่าไม่มีคนเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วเจมก็บอกว่าดูซิเนี่ยโรงแรมนี้โอเคเลย ครั้งก่อนเนี่ยไปอยู่บนเขา วิวสวยโรงแรมสวย แต่เดินลงลำบากนิดนึงแต่ยังเดินได้แต่แกไม่ชอบตรงที่ต้องข้ามถนนแล้วรถเยอะมากพี่ยามต้องมาช่วยกัน ซึ่งฝังอยู่ในหัวแกนะคะเหตุการณ์นั้น แกก็เลยไม่อยากไปอีกแหม่มก็บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วทำไมแหม่มถึงอยากไปภูเก็ตแล้วก็เลือกที่ป่าตอง คือไม่ไกลบ้าน แหม่มไปลงภูเก็ตก็คิดว่าแกจะได้พักผ่อนสัก 4-5 วัน แล้วจากนั้นก็ขับรถกลับบ้าน หรือให้น้องๆไปส่งหรือว่ามารับ เพราะว่าแหม่มก็มี ญาติๆน้องๆอยู่ที่ภูเก็ต แหม่มเคยทำงานอยู่ที่ภูเก็ตมาก่อนแล้วก็ญาติพี่น้องของแหม่มก็อยู่ที่ภูเก็ตเยอะ ก็เลยคิดว่าง่ายต่อการกลับบ้านเผื่ออาอยากจะกลับด้วยเผื่อน้องอยากจะกลับด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ ตั้งใจว่าบินไปถึงเมืองไทยเนี่ยให้ลุงได้เห็นทะเลเลยให้อยู่ชายหาดเลย แล้วพี่คนหนึ่งเนี่ยที่เขาอยู่ที่โน่นนะคะเขาอยู่ที่เยอรมันแหละแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่โน่นเขาบอกว่า แนะนำให้มาอยู่ป่าตองเพราะว่าเราไม่มีรถ แล้วเราบินไปไม่กี่วันเนี่ยมันสะดวกจะหากินหาดื่มเดินเล่นชายหาดมันสะดวก แต่ถ้าเรามีรถส่วนตัวเนี่ยจะไปพักบนเขาหรือที่ไหนอันนั้นก็ได้ แหม่มก็เลยเลือกป่าตองแล้วก็เลือกโรงแรมที่ดีๆก็คือไม่ได้แพงเวอร์แต่ดีๆสรุปว่าแหม่มเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วเสื้อผ้าจัดเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่จะปิดกระเป๋า ตื่นเช้ามาวันนี้ 7 โมงเช้า ลุงเดินมาบอกว่า ฉันคิดว่าเราไปเมืองไทยไม่ได้แล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วแกก็ร้องไห้ ตอน 7 โมงเช้าร้องไห้เอามือปิดหน้าแบบ <gasps> เราไปเมืองไทยไม่ได้แล้วเราไปไม่ได้แล้ว เราไปไม่ได้แหม่มก็ตกใจมากเลยอะ ทำไมเราไปไม่ได้ลุงมันเกิดอะไรขึ้น มันไปไม่ได้ยังไงก็ไปไม่ได้อะถ้าเกิดว่าเราไปเมืองไทยเนี่ยเรากลับบ้านไม่ได้ ทำไมเราจะกลับบ้านไม่ได้ลุง เขาไม่ให้กลับแล้วเขาไม่ให้เข้าบ้าน ใครไม่ให้กลับใครไม่ให้เข้าบ้าน งง แล้ว 7 โมงเช้า แหม่มต้องไปทำงานออกจากบ้านเนี่ยแหม่มออกจากบ้าน 9 โมง 9 โมงครึ่งนะคะ ทำไมถึงไปไม่ได้ใครไม่ให้เข้าบ้าน นี่แหละบ้านที่เยอรมันเอามือปิดหน้าบ้านที่เยอรมันนี่แหละถ้าเกิดไปเมืองไทยนะกลับมาเนี่ยเราเข้าบ้านไม่ได้แน่ๆเลยเขาไม่ให้เข้าบ้าน แหม่มก็งงไปอีกใครไม่ให้เข้าบ้าน ทำไมเราถึงจะเข้าบ้านไม่ได้นี่มันบ้านของเรา อ้าวผีหลอก <laughs> ไม่ใช่ผีหลอกแหม่มดึงกุญแจรถ แล้ว แหม่มก็เข้าไปกอดลุง แล้วบอกลุงเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงจะเข้าบ้านไม่ได้ถ้าเราไปเมืองไทยแล้วทำไมเราถึงจะกลับมาไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้น เธอไปดูสิเธอดูสิข้างล่างอ่ะข้างล่างเธอไปดู โอ้ยลุงพูดออกมาเร็วๆอะไรอ่ะเหมือนเด็กเลยนะคะเธอไปดูข้างล่างสิ แหม่มก็รีบเลยนะคะยังอยู่ในชุดนอนเลยตื่นยังงงเงียงเงียอยู่เลยนะคะลงไปดูข้างล่างคือแกยังไม่ทันได้บอกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะลงไปดูข้างล่างไม่มีอะไรนี่ ขึ้นมาอีก ลุงให้ดูอะไรข้างล่างอ่ะมันไม่มีอะไรบอกมาเร็วๆมันคืออะไรเธอไปดูสิมีคนอยู่ข้างล่างอ่ะเขาบอกว่าถ้าเธอไปอ่ะถ้าเธอไปแล้วเธอจะกลับมาไม่ได้แล้วเธอจะไม่ได้เข้าบ้านอีกฉันคงไม่ได้ไปแล้วฉันคงไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าฉันจะเข้าบ้านไม่ได้น่ะคนนั้นเขาบอก โอ้ my god ถ้าจะเป็นน้องเจมก็ไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้น้องเจมเนี่ย ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะน้องเจมไปทำงานที่มิวนิก เพื่อนๆพี่ๆถามมานะว่าน้องเจมตอนนี้ทำงานอะไรได้งานใหม่หรือยังเดี๋ยวเล่าเรื่องลุงก่อนนะแม่ก็ตกใจ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ แล้วแกก็บอกว่าแกกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกและก็จะเข้าบ้านไม่ได้ผู้ชายคนนั้นเขาบอก แกจะไม่ไปเมืองไทยเพราะว่าถ้าแกไปแล้วแกจะกลับมาไม่ได้หรือว่ากลับมาแล้วแกจะเข้าบ้านไม่ได้ แหม่มก็บอกลุง เธอฝัน เธอฝันไปมันไม่มีใครเข้ามาในบ้านเราแล้วก็ไม่มีใครนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยในครัวน่ะไม่มีใครเลย ข้างบนก็ไม่มีมีแต่เธอกับฉัน เจมก็ไม่อยู่เดี๋ยวเจมกลับมาพรุ่งนี้ เงียบ แล้วแกก็ไปนั่งที่เตียง นั่งก้มแล้วก็กุมขมับ ทำไมเธอไม่เชื่อฉัน ทำไมเธอไม่เชื่อฉัน ผู้ชายเข้ามาในบ้าน แล้วเขาบอกว่าถ้าเธอไปเธอจะกลับมาไม่ได้แล้วก็เข้าบ้านไม่ได้อีก แหม่มก็ไม่รู้จะบอกแกยังไงดี แหม่มก็ย้ำอยู่นั่นแหละว่าเธอฝันลุงมันไม่ใช่ความจริง เธอฝันไป แล้วลุงก็โกรธโกรธมากโกรธเหวี่ยงโกรธวีนเลยนะ อันนี้แหม่มมาแชร์ให้ฟังนะคะ ไม่ได้เอาลุงมาขายหรือว่าสาวไส้ให้กากินหรือประจานครอบครัวตัวเองนะคะแหม่มอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆหรือใครก็แล้วแต่ที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้นะคะ ว่าการที่เราอยู่กับคนป่วยดูแลคนแก่น่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้ววันนี้นะคะตอนที่แหม่มเลิกงานเนี่ย อ่านข่าวดูนู่นนี่นั่นแป๊บหนึ่งนะคะแล้วแหม่มไปเจอข่าวว่าลูก เอาพ่อที่พิการไปทิ้ง แล้วทีนี้เป็นข่าวเขาก็ตามหาว่าใครไปทิ้ง ก็เจอว่าลูกสาว ก็บอกว่าไม่เอาแล้ว ใครจะเอาก็เอาไปไม่เอาแล้วพ่อคนนี้ฉันเครียด ฉันดูแลพ่อคนนี้ฉันเครียดฉันทำไม่ได้แล้วถ้าเกิดฉันดูแลเนี่ยอาจจะมี ความรุนแรงเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้คือบางคนก็ไม่เข้าใจเขาก็ไปว่าเขาบางคนก็เข้าใจว่าพ่อไม่ได้เลี้ยงมาหรือว่านู่นนี่นั่นก็แล้วแต่เนาะพอแหม่มไปดูข่าวนี้นะคะทุกคนแหม่มก็ คิดถึงตัวเองว่า คิดถึงตัวเองว่าที่แหม่มดูลุงอยู่ทุกวันเนี่ยแหม่มเจออะไรบ้าง คือลุงเป็นคนน่ารักมากๆเลยนะความน่ารักแกมีเยอะกว่าความเหวี่ยงวีนแต่เนี่ยอย่างเช่นวันนี้แกแยกไม่ออกว่าอันไหนแกฝันอันไหนเป็นความจริงแล้วแกโกรธที่แหม่มไม่เชื่อแก แกบอกว่าแกเห็นจริงๆผู้ชายคนนั้นมาบอกแกจริงๆแล้วแหม่มบอกผู้ชายที่ไหนบ้านก็ล็อกนะประตูข้างบนก็ล็อกข้างล่างก็ล็อกบ้านน้องเจมก็ล็อกแล้วน้องเจมก็ไม่อยู่น้องเจมไปทำงานต่างจังหวัดคือใครจะเข้ามาแกฝันแล้วทีนี้พอแหม่มบอกว่ามันเป็นความฝันแกโกรธหาว่าไม่เชื่อแก แหม่มก็เสียงดังใส่แกเลยนะคือแบบลุง เธอฝันเข้าใจไหมเธอฝันไป รู้ไหมแกโกรธมากแล้วก็เอารองเท้าคือไม่ได้เอาแกใส่รองเท้าสำหรับใส่อยู่บ้านนะคะรองเท้าเบาๆที่แกใส่อยู่บ้านนะแกยกเท้าแบบเตะขึ้นแบบโมโหไม่รู้จะทำยังไงแล้วยกเท้าเตะขึ้นแล้วเท้านั้นไอ้รองเท้านั้นอะเบาแล้วมันก็ปลิวนะคะไม่โดนแหม่มแต่ถ้าโดนก็ไม่เจ็บหรอกเพราะเป็นรองเท้าใส่อยู่บ้านรองเท้าผ้าแต่แบบแหม่มก็ตกใจเฮ้ย ลุง เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอทำอะไรลงไปเธอเห็นไหมเธอทำอะไรกับฉันเธอเห็นไหม อย่ามายุ่งกับฉันฉันพูดอะไรเธอไม่เชื่ออย่ามายุ่งกับฉันฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้วนอนที่เตียง แล้วก็ไม่พูดอีกเลย แหม่มก็ปิดประตูห้องนอนของลุงแล้วจัดการ เตรียมตัวไปทำงาน สงบสติอารมณ์ตัวเองเหมือนทุกๆครั้งที่แหม่มหลับตาแล้วบอกตัวเองว่า จันสุดา ชีวิตเธอต้องเดินต่อไปข้างหน้าเว้ย เธออย่ามาเครียดแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเธอเครียดเธอก็ดูแลเขาไม่ได้เธอจะเป็นบ้าแล้วถ้าเธอเป็นบ้าใครจะดูแลเขา เขาก็จะเอาลุงไปอยู่บ้านคนแก่ไปอยู่บ้านพักคนชราหรือไปอยู่บ้านพักคนป่วย ซึ่ง แพงแค่ไหนเขาก็ดูแลไม่ดีเท่ากับที่บ้าน แกต้องเข้มแข็งเว้ยจันสุดา อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานไปเจอเด็กๆไปหัวเราะสนุกสนานกับเด็กๆเปิดประตูเข้าไปเด็กๆกอดนั่นแหละ แล้วเธอกลับมามันจะมีพลังจันสุดา แกต้องเข้มแข็งเว้ย นั่นมันไม่ใช่ตัวเขาที่เป็นแบบนี้ เป็นอาการของคนป่วย เขาความจำเสื่อม เขาสายตาไม่ดี เขาจะตกใจแล้วก็หวาดระแวงเพราะเขามองไม่เห็นเขาสายตาไม่ดี เห็นอะไรเงาเงาเขาก็คิดว่าคนเข้าบ้าน ความฝันกับความจริงเขาแยกไม่ออกในบางครั้ง แกต้องเข้าใจเขานะเว้ย ขับรถไปบอกตัวเองไปพูดไป พอมาถึงบ้าน ลุงยังไม่ตื่นยังไม่ลุกจากเตียง มูลี่หน้าต่างห้องนอนยังไม่เปิด แหม่มก็เดินไป เห็นแกนอนหลับก็ไม่อยากปลุกแกจริงๆแล้วถึงเวลากินยาถึงเวลาหยอดตาแต่ก็โอเคปล่อยให้แกนอนไปกะว่าสักประมาณชั่วโมงค่อยเรียก ก็ปล่อยแก จนถึงบ่าย 3แกก็ลงมาเองด้วย แล้วก็บอกว่า เธอขับรถไปส่งฉันที่โรงพยาบาลหน่อย แหม่มก็ตกใจ ไปทำไมโรงพยาบาลเป็นอะไร อย่าถามมาก ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้ฉันต้องไปโรงพยาบาลด่วนเธอไปส่งที่แผนกฉุกเฉิน ลุงบอกก่อนว่าเป็นอะไรมานี่หยอดตาก่อนแล้วก็บอกก่อนว่าเป็นอะไรฉันจะได้เรียกหมอฉุกเฉินมาที่บ้านเพราะว่าเร็วกว่าที่ฉันไปส่ง ไม่ฟังโกรธอีกทำไมฉันขอแค่นี้เธอทำไม่ได้ฉันไม่ต้องการเรียกหมอฉุกเฉินฉันไม่ต้องการเรียกรถพยาบาลมาที่บ้านแล้วก็ไม่ต้องการเรียกหมอฉุกเฉินมาที่นี่ด้วยทำไมลุงคือ5 นาทีนี้เขาก็ถึงแล้วนี่โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้เองแต่ถ้าเกิดว่าแหม่มกลับไปส่งอะไปได้ขับรถไปแค่10 นาทีแต่เวลารอมันนานเธอจำได้ไหมที่ไปส่งครั้งก่อนรอตั้ง5 ชั่วโมง ไม่5 ชั่วโมงแหละแป๊บเดียวฉันเจ็บหัวใจฉันทนไม่ได้แล้วฉันเจ็บหัวใจมากๆฉันปวดมากฉันต้องไปเดี๋ยวนี้แหม่มก็ไม่ได้ ถ้าเกิดเธอหัวใจวายในรถขึ้นมาฉันจะทำยังไง เธอต้องนอนตรงนี้แล้วฉันจะเรียกหมอแล้วฉันจะเรียกรถพยาบาลฉุกเฉินไม่ยอมอย่านะเธออย่าเรียกรถพยาบาลฉุกเฉินนะฉันไม่ให้เรียก ทำไมไม่ให้เรียก ฉันอายชาวบ้านเขารถมาเนี่ยเดี๋ยวก็เปิดตาตู้ตาตาตาตู้ตาตาปี้บอปี้บอโอ้คนก็ตกใจกันทั้งหมู่บ้านเอาแล้วไงคนป่วยอ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหมลุง ไม่ต้องการ แหม่มก็โกรธลุงมากเลยนะแล้วก็ดูอาการแล้วแกไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่รู้ทำไม คือแต่อันนี้แหม่มอาจจะดูผิดก็ได้นะ แกดูแข็งแรงเห็นไหมในคลิปวิดีโอแกดูแข็งแรงละลาลาละลาเหมือนไม่เป็นอะไรเลยนะคะแต่จริงๆแล้ว ความจำไม่ดีตาก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ แล้ววันนี้ก็เหมือนกันแหม่มก็คิดว่าแกไม่ได้เป็นอะไรมากซึ่งถ้าแหม่มเรียกคุณหมอฉุกเฉินมาที่บ้านเนี่ยที่เยอรมันเนี่ยเร็วจริงๆนะเร็วเร็วมากอะทุกคนแล้วถ้าเกิดแหม่มขับรถไปเองเนี่ยโรงพยาบาลก็ใกล้ๆนะคะแต่กว่าจะได้เข้าอ่ะคือเรายังขับรถไปเองได้มันไม่ฉุกเฉินใช่ไหม คือแหม่มเคยพาแกไปไงตอนนั้นหมากัดคือหมาของใครก็ไม่รู้แหละ แถวนอกเมืองกัดแกแล้วแหม่มก็รีบพาแกไปโอ้รอตั้งนานรอจนเลือดแห้งอ่ะกว่าจะได้ทำแผลอันนี้ก็พูดเวอร์ไปนิดนึง แล้ววันอีกวันหนึ่งก็เคยพาไปอีกเหมือนกัน หรือว่าเจมไปส่งจำไม่ได้ละแต่เคยพาไปแล้วก็รอนานมาก แล้วครั้งนี้แหม่มไม่ต้องการพาไปให้คุณหมอมารับหรือว่ามาตรวจที่บ้านก่อนไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมแหม่มก็ โกรธมากเลยวันนี้โกรธมากโอเคลุงได้เลยตั้งแต่ต้นปีแล้วเธออยากจะไปโรงพยาบาลเธออยากไปโรงพยาบาลมากใช่ไหมได้เลยมาเลยไปโรงพยาบาลหยิบกุญแจหยิบทุกอย่างหยิบกระเป๋าไปเลยลุงไปแล้วแหม่มก็ไม่ช่วยแกจับลง ใส่อารมณ์ขอโทษทีค่ะแล้วแหม่มก็ไม่ช่วยแกนะคะตอนลงบันไดให้เดินลงเองเลยแล้วก็พูดอีกเดี๋ยวนี้นะเป็นคนบ้าไปแล้วนะคะทุกคนพูดกับตัวเองจันสุดา อดทนไว้ใจเย็นๆอะไรจะเกิดก็เกิดคนเราเกิดมาทุกคนก็ตายไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้ก็ตายคนเราเกิดมาทุกคนต้องตายยอมรับสิ่งนี้ให้ได้ถ้าเกิดวันนี้เขาจะเป็นอะไรไปแกก็ต้องยอมรับให้ได้จันสุดาไปส่งโรงพยาบาลถ้าเกิดหมอบอกว่าเธอกลับไปบ้านไม่ได้แล้วเราต้องไปอยู่บ้านพักคนชราต้องไปอยู่บ้านพักคนป่วยเธอก็ไปอยู่บ้านพักคนป่วยเลยฉันไม่ไหวแล้ว แม่พูดอย่างนี้ใส่แกเลยนะ แกก็บอกเออไม่ไหวก็ไม่ไหวฉันก็ไม่ไหวแล้วเช่นกันเธออยู่กับลูกเธอไปเลยฉันจะไปโรงพยาบาล แม่ก็เดินมาที่รถ แกก็พยายามเดินงอกแงกงักแงกมาแล้วก็มาขึ้นรถ แล้วก็จับที่หัวใจ ฉันไม่ไหวแล้วฉันปวดหัวใจแล้วแม่ในใจก็ตกใจเฮ้ยสงสัยแกปวดจริงหรือเปล่าไม่ได้สำออยนะลุง จัดการเลยสตาร์ทรถเร่งเครื่องออกไปเลยประตูโรงรถไม่ปิดไม่ล็อกแล้วไปเลยค่ะ แล้วก็ไปโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนเอาขับลงไป ไม่มีที่จอดเพราะว่าตรงนั้นมันเป็น สำหรับที่จอดรถฉุกเฉินนะเขาคือรถพยาบาลไปแต่เราก็ไปส่งได้นะส่งปุ๊บเราต้องไปอ้าวแหม่มไปส่งแกปุ๊บแหม่มต้องขับรถออกไปแล้วแกเข้าไปยังไงต้องออกไปเพราะว่าแหม่มไม่มีที่จอดคือฉุกเฉินไงคือเขาต้องไปเอง แหม่มจำเป็นต้องให้ลุงเดินออกไปเองแต่พอไปถึงประตูก็มีคนช่วยก็คือไปส่งหน้าประตูแล้วล่ะ แล้วแกก็บอกว่าแล้วเธอก็ไม่ต้องวนมาหาฉันเธอมาพรุ่งนี้ แหม่มก็โอ๊ยส่งแกเสร็จ วนหาที่จอดรถวน3รอบไม่มีวนใหม่คือเขามีที่จอดรถเยอะอยู่นะแต่แหม่มอยากได้ที่ใกล้ๆเพราะว่าถ้าไปที่ไกลเนี่ยมันจะอยู่ในป่าแล้วก็จะเป็นตึก อีกที่หนึ่งไม่มีสรุปแล้วต้องวน3รอบ หรือว่าจะกลับบ้านเอารถมาเก็บแล้วก็นั่งรถบัสไป ไม่ได้จันสุดามันช้าไปมันไม่ทันใจ ตอนนี้รู้สึกตกใจละ รู้สึกตื่นตูมละ ตกลงแกเป็นมากหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยเอาไงดี หาที่จอดรถโอเคเข้าไป จอดผิดที่อีกตรงนั้นเป็นเฉพาะของหมอของพยาบาลเอาออกกลับมาอีกนะคะทั้งที่มันอยู่ใกล้บ้านแล้วเวลาเราลุกลี้ลุกลนตกใจอ่ะอันตรายมากทุกคนวันนี้แหม่ม ก็เกือบเกิดอุบัติเหตุอะนะคะ แหม่มขับรถวนไปวนมาแล้วเห็นตรงนั้นกลับรถได้แหม่มก็กลับรถ ทีนี้เห็นรถว่าง ไม่เห็นว่ารถบรรทุกมาจริงๆเห็นรถว่างแหม่มพอกลับรถเสร็จจริงๆจะเข้าไปข้างในแล้วก็ไปกลับรถข้างในแต่เห็นว่ามันว่างแหม่มก็เลยเลี้ยวตรงนั้นแล้วขับออกไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วรถบรรทุกข้างหลังแหม่มบีบแตรสนั่นหวั่นไหวมากแหม่มตกใจมาก คือทำไมไม่เห็นน่ะเนี่ยเห็นไหมอันตรายมากเลยเวลาเรา โมโหโกรธลุกลี้ลุกลนหรือมีปัญหาเนี่ยอย่าขับรถนะคะทุกคนโคตรโชคดีเลยวันนี้พูดไม่เพราะโคตรโชคดีเลยนะรถบรรทุกคันนั้นแบบคันใหญ่มากแล้วเบรกติดตูดแหม่มเลยนะแต่ดีนะเขาเบรกทันถ้าเกิดเขาเบรกไม่ทันนะแทนที่จะได้ไปหาลุง กลับต้องหามตัวเองเข้าโรงพยาบาลอีกเพลอๆตาย นี่แหละทุกคนชีวิตในเยอรมันของแหม่มวันนี้นะคะ Life in Germany ตอนนี้มาส่งลุงที่โรงพยาบาล แล้ววนหาที่จอดรถไม่ได้เลยมาได้ตรงนี้ พอเดินกลับไปเขาก็ไม่ให้เข้าอ่ะ ต้องรออีก1 ชั่วโมงกว่าจะได้รู้ว่า เป็นยังไงอยู่ตรงไหน เข้าไปหาได้เมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ให้เบอร์มาบอกว่าอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงจะโทรไปถามได้ และเมื่อแหม่มจอดรถได้แล้ว ก็เดินไป ที่โรงพยาบาลเมื่อก่อนใครจะเข้าจะออกตอนไหนก็ได้ก็คือถึง1 ทุ่มนะเยี่ยม แต่ตอนนี้เขากั้นปิดหมดเลยต้องแจ้งที่ข้างหน้าก่อนว่าเรามาทำอะไรมาเยี่ยมใครตรงไหนยังไง แหม่มก็ไปแจ้งตรงนั้นว่าฉันเพิ่งพาสามีมาส่งที่แผนกฉุกเฉินเมื่อกี้ประมาณ15 นาที20 นาทีแหละบนขับรถอยู่ไม่มีที่จอด ฉันต้องการไปหาเขา ไม่ได้อ้าวทำไมไม่ได้อะแล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาตรวจแล้วเป็นยังไงหรือได้ตรวจหรือยังอยู่ยังไงฉันอยากจะไปหาเขาก็บอกไม่ได้ คุณต้องรอ ถ้าเกิดไปส่งที่แผนกฉุกเฉินแล้วคุณต้องรอกว่าจะเสร็จเรื่องประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยเวลาแหม่มเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเฟซดู YouTube เนี่ยมันแป๊บเดียวเนาะอุ้ยทำไม2 ชั่วโมงแล้ว แต่2 ชั่วโมงกับการรอคอยวันนี้ทำไมมันนานเหมือน2 วัน นานมาก โอเครอก็รอที่ไหนโอเคกลับไปนั่งรอที่รถ 2 ชั่วโมง แล้วเดินผ่านตู้ ที่เราต้องจ่ายเงินค่าจอดรถนะเขาเขียนว่าถ้าจอด30 นาทีไม่ต้องจ่ายเงิน ถ้าจอด1 ชั่วโมงนี่ 1.50 ยูโร อะไรประมาณนั้นนะทุกคนแหม่มมีรูปนะแหม่มถ่ายรูปไปก็เลยเดินไปที่รถจะนั่งรอที่รถ2 ชั่วโมงเหรอ หรือว่ากลับไปบ้านเพราะบ้านอยู่ใกล้มากขับรถ10 นาทีใกล้มาก ไปไหนดีวะจันสุดางงไปหมดเลย คือยังไงก็เข้าไปไม่ได้เอากลับไปใหม่ไปถามเขาอีกว่า แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงอะว่าเขาเสร็จแล้วว่าเขาตรวจแล้วว่าฉันจะมาหาเขาได้ยังไงเขาก็ให้เบอร์มานะคะเป็นเบอร์แผนกฉุกเฉินเขาบอกโทรไปเบอร์นี้ โอเค ขอบคุณค่ะอย่างน้อยเขาก็ให้เบอร์มาแล้วก็มาที่รถ นั่งอยู่แป๊บหนึ่งเอาไงดีวะจันสุดารอตรงนี้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ กลับไปบ้าน จะได้ไปเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรต่างๆกลับบ้าน สรุปไม่ต้องจ่ายค่าจอดรถ ขับรถกลับบ้านพอมาถึงบ้าน ยังไม่ขึ้นไปข้างบน นั่งอยู่ข้างล่างที่ห้องครัวเขายังไม่รู้สึกแปลกอะไรมาก นั่งอยู่ห้องครัวก็แบบ ไม่รู้สึกแปลกอะเหมือนกับว่าลุงอยู่ข้างบน ทีนี้อะ ขึ้นไปข้างบนสิพอขึ้นไปข้างบนแหละทุกคนแหม่มร้องไห้หนักมากเลยคือเหมือนกับว่า เพิ่งเก็ตน่ะ เพิ่งเก็ตเพิ่งรู้สึกตัวว่านี่คือความจริง นี่ฉันขับรถไปส่งสามีที่โรงพยาบาลเมื่อกี้ที่แผนกฉุกเฉินแล้วเขาบอกว่าเจ็บหัวใจ เนี่ยเขาไม่อยู่ที่ห้องนอนเขาไม่อยู่ที่หน้าทีวีเขาไม่อยู่ในครัวเขาไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้เพิ่งรู้สึกตัวเพิ่งเก็ตทีนี้ลนค่ะลนลานเอาไงดีวะโทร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 ก่อนไปหยิบมือถือมาโทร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  แป๊บเดียวก็ติดแผนกฉุกเฉินรับค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้ฉันมาชง พูดมั่วแล้วสวัสดีค่ะเมื่อกี้ฉันมาส่งสามีที่แผนกฉุกเฉินฉันต้องการรู้ว่าเดี๋ยวตอนนี้เขาเป็นยังไงให้ฉันไปหาได้หรือยังหรืออะไรนู่นนี่นั่นถามเขาก็บอกว่า บอกชื่อนามสกุลมาวันเดือนปีเกิดด้วย ก็บอกเขาไปก็บอก โอเคเข้ามาละ ลงชื่ออะไรเรียบร้อยละแต่เรายังให้ข้อมูลไม่ได้ต้องรออีก2 ชั่วโมงกว่าจะรู้ว่า จะกลับบ้านได้หรือจะต้องอยู่โรงพยาบาลหรือจะต้องอยู่ห้องไหนแผนกไหนอะไรยังไงโอเค2 ชั่วโมงอีกละ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอีกละ คือต้องรอ จากนั้นก็นั่งรอทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนมันรู้สึกกระวนกระวายจะโทรหาใครก็ไม่ได้ไม่อยากโทรหาใครด้วยนะคะจะทำคลิปก็ไม่อยากทำจะกินข้าวก็ไม่อยากกิน นั่งอยู่ตรงนั้น นั่งรอ ว่าจะได้โทรกลับไปตอนไหน นั่งรอเวลาโทรกลับ พอตั้งสติได้ก็ ถ้าเกิดว่าโทรไปแล้วแล้วเขาบอกว่า ต้องรับลุงอยู่โรงพยาบาลนะอยู่แผนกนั้นแผนกนี้สามารถมาเยี่ยมได้วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องเตรียมของไปให้แก คิดได้ก็ขึ้นไปข้างบนนะคะจัดการเตรียมของเตรียมอะไรให้แก แปรงสีฟันยาสีฟันผ้าเช็ดตัวอะไรต่างๆคลิปนี้ก็ยาวมากๆแล้วนะคะทุกคนแหม่มขอมาเล่าต่อคลิปหน้าว่าเรื่องเราของเราจะเป็นยังไงต่อไปนะคะว่าแหม่มจะได้กลับเมืองไทยหรือไม่นี่วันนี้วันพุธนะคะทุกคนเหลือพรุ่งนี้อีกวันเดียวคือวันพฤหัสวันศุกร์นี้แหม่มบินนะคะแต่ดูแววแล้วเนี่ย เหมือนจะไม่ได้กลับหรือว่าตั๋วที่แหม่มซื้อนี่มันเป็นอาถรรพ์ หรือว่ามันเป็นลางอะไรสักอย่างที่ทำให้แหม่มไม่ได้บินหรือยังไงหรืออาจจะโชคดีหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรมากกลับบ้านได้บินได้ ขอให้เป็นเช่นนั้น ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ขอโทษถ้าเกิดว่าแหม่มไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครนะคะตอนนี้แหม่มขอกดหัวใจให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะแล้วก็อ่านจริงๆอ่าน2รอบนะคะบางครั้งอ่าน3รอบเลยนะคะแต่รู้สึกไม่มีแรงที่จะเขียน แต่มีแรงมาทำคลิปนะแปลกนะทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยากคุยกับเพื่อนๆพี่ๆอยากคุยกับทุกคน อยากอ่านคอมเมนต์ อยากอ่านที่เพื่อนๆพี่ๆให้คำแนะนำ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชม รับฟังช่องแหม่มกะปินะคะขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุก ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปิ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์และกำลังใจที่มีให้แหม่มนะคะ และหวังว่าเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ